กันเหมือนเช่นเคยครับเราจะปิดท้ายกันด้วยสารคดีตามรอยพระบาทเสด็จตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งวันนี้เรานำเสนอเป็นตอนที่ 5 เป็นเรื่องราวของแม่บ้านชาวสวิสที่ชื่อว่าอีดาที่เคยมีบันทึกไว้ในหนังสือแม่เล่าให้ฟังนี่คือผู้ดูแลยุวกษัตริย์ของไทยในสมัยก่อนนะครับรับชมพร้อมๆกันครับตอนแม่บ้านชาวสวิสที่หายไปครับ
ชีวิตในต่างแดนของเจ้านายทั้งสี่พระองค์ ในประเทศที่มีค่าครองชีพแพงมากที่สุด กลับดำเนินไปอย่างเรียบง่ายที่สุด ตลอดระยะเวลาที่ประทับในโลซาน ทรงโปรดการทำสิ่งต่างๆด้วยพระองค์เองโดยมีอีดาเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่คอยให้ความช่วยเหลือ เรื่องราวของแม่บ้านชาวสวิส ที่ทรงเรียกว่าอีดา มีบันทึกไว้ในหนังสือ แม่เล่าให้ฟัง และเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ว่า เป็นสาวชายชาวสวิสที่อยู่กับเจ้านายไทยมาอย่างยาวนานจนสามารถพูดภาษาไทยได้ และยังชอบอาหารไทยอีกด้วย แม้อีดาจะเป็นเพียงสาวชาย แต่ก็ได้รับพระเมตตาจากเจ้านายทุกพระองค์อย่างดีเสมอมา ที่หอจดหมายเหตุเมืองโลซาน ยังคงมีเรื่องราวเจ้าชายจากสยามบางส่วนเก็บรักษาไว้ที่นี่ ซองกระดาษจ่าหน้าว่า มหิดล อัดแน่นไปด้วยสำเนาเอกสารภาพข่าวเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวมหิดล เมื่อครั้งประทับที่โลซานแต่ทว่า กลับไม่มีชิ้นไหนเลยที่บ่งบอกร่องรอยของสาวใช้ ที่ชื่ออีดา สำหรับชาวสวิส อีดาอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในอดีตที่ไร้ตัวตน จนถูกลืมเลือน แต่สำหรับคนไทยในโลซานแล้ว เรื่องของเธอ ยังคงเป็นที่เล่าขานกันอยู่เสมอ คุณณรงค์สิริศรีรัตนา เจ้าของร้านอาหารไทยปลาทูทอง เป็นเชฟอาหารไทยที่ได้รับการยอมรับในวงการอาหารของสวิส ทั้งยังเคยถวายงานสมเด็จย่าเมื่อประทับโลซานอยู่บ่อยครั้ง นอกจากบทบาทการเป็นพ่อครัวอาหารไทยแล้ว คุณณรงค์ยังมีอีกหน้าที่หนึ่ง ที่น้อยคนจะได้รู้
แล้วคุณลุงมารู้ได้ไงคะว่าแม่อีด้าอยู่ที่นี่
ก็ มีผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนทำหน้าที่ปลูกต้นไม้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยเขาจะกลับเมืองไทยเงี้ยเขาเป็นคนติดตามสมเด็จย่าก็น้องพี่ฝากไว้หน่อยนะช่วยดูแลแทนพี่ด้วยผมก็รับช่วงมาตั้งแต่ปี 1990นะถึงปัจจุบันนี้
อีด้าเสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2531 แม้จะไม่มีลูกหลาน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของเจ้านายไทยทั้งสี่พระองค์ที่มีต่ออีด้าจึงทรงมอบหมายให้พ่อครัวชาวไทยในโลซานดูแลสุสานของแม่ครัวชาวสวิสคนนี้ต่อไปเสมือนเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัว
ไม่ก็ไม่มีคนดูแล
ก็คือทางนี้เขาก็ไม่มีลูกหลาน
ไม่มีลูกหลาน
อืม แล้วคุณลุงก็จะทำไปตลอดชีวิตเลย
ทำไป ก็ไม่รู้อ่ะจนแบบว่าสิ้นลมก็จบ
คุณณรงค์ จะยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไป ตราบจนหมดลมหายใจ เพื่อสานต่อความตั้งพระราชฤทัยและพระเมตตา ที่เจ้านายทุกพระองค์ได้พระราชทานให้กับอีดา มาตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี ที่ถวายงานให้สมาชิก ราชสกุลมหิดล
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสงยาแผนโบราณ